สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายน 2564 กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภค โดยระบุว่าดัชนี CPI ปรับตัวขึ้น 0.6% ในเดือนพฤษภาคม เมื่อเทียบรายเดือน สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 0.5% โดยเมื่อเทียบรายปี ดัชนี CPI ปรับเพิ่มขึ้น 5% ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2551 และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 4.7% หลังจากเพิ่มขึ้น 4.2% ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้สาเหตุของการพุ่งขึ้นของตัวเลขเงินเฟ้อดังกล่าว นอกจากฐานที่ต่ำในปีที่ผ่านมา คือราคาสินค้าที่ถูกกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยนักลงทุนคาดว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นนี้ เป็นปัจจัยชั่วคราว จะไม่ทำให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะนี้ และคาดว่าเฟดจะยังไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินในการประชุมวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ค่ะ จากปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาต่างปิดตัวในแดนบวก ขณะที่ดัชนี S&P 500 ปิดทำนิวไฮ นอกจากนี้ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มธุรกิจสุขภาพที่ปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป 0.06% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.47% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.78% ค่ะ ขณะที่ข้อมูลหุ้นรายตัวอย่างหุ้นไฟเซอร์ที่ปรับตัวขึ้นกว่า 2% จากรายงานที่ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐวางแผนบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของบริษัทไฟเซอร์จำนวน 500 ล้านโดสให้แก่ประเทศต่างๆ เกือบ 100 ประเทศในช่วง 2 ปีข้างหน้านี้ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมาปิดบวกแต่ระดับสูงสุดครั้งใหม่ หลังจากธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ปรับเพิ่มคาดการณ์แนวโน้มการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของยูโรโซน และสัญญาว่าจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดย ECB มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย และคงวงเงินในการซื้อพันธบัตรในการประชุมนโยบายทางการเงินตามที่ตลาดคาดการไว้ค่ะ โดยดัชนีสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.03% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบไป 0.26% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลบไป 0.06% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป 0.01% ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนบวก จากความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนในกลุ่มประเทศเอเชีย ขณะที่ตลาดหุ้นจีนนั้นได้แรงหนุนเฉพาะตัว จากการที่ผู้ว่าธนาคารกลางจีนออกมากล่าวว่า อัตราเงินเฟ้อภายในประเทศอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ นอกจากนี้ข่าวการเจรจารอบใหม่ระหว่างเจ้าหน้าที่จีนและสหรัฐยังเป็นปัจจัยบวกต่อบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นจีนค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกไป 0.34% ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป 0.26% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป 0.54% และดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบไป 0.01% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ปิดลบไป 0.06% หลังตลาด sideway เพื่อรอดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในเดือนพฤษภาคมค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป 0.05% จากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะยังไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แม้มีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่พุ่งขึ้นก็ตามค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดบวกไป 0.5% ขานรับข้อมูลแรงงานที่สดใสของสหรัฐ รวมทั้งรายงานคาดการณ์ของกลุ่มโอเปกที่ระบุว่าความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกจะเพิ่มขึ้นในปีนี้ค่ะสำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ภาพรวมตลาดหลักทรัพย์ในสัปดาห์ที่แล้ว แกว่งตัวในกรอบ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมตอบรับในเชิงบวก และคลายความกังวลเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายทางการเงิน อีกทั้งตัวเลขเศรษฐกิจก็สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงในช่วงท้ายสัปดาห์ จากแรงขายทำกำไรและการปรับพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุน เรามองว่าแม้ปัจจัยกดดันเรื่องของเงินเฟ้อจะยังมีอยู่ หลังเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมีการเร่งฉีดวัคซีน และราคาสินค้าที่ถูกกดดันจากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน แต่ด้วยปัจจัยแวดล้อมของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่ใช่มีเพียงแต่สหรัฐอีกต่อไป นโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลายและนโยบายการคลังแบบขาดดุล น่าจะมีส่วนช่วยทำให้นักลงทุน ยังคงมีมุมมองบวกต่อการลงทุนในตลาดทุนต่อไปค่ะ โดยเรายังคงแนะนำสะสมกองทุนในจีนและยุโรป ได้แก่กองทุนเปิดกรุงศรี KFA China กองทุนเปิด MFC M China และกองทุนเปิด KTAM KT Euro ค่ะ ในขณะที่นักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนสูงกว่าตลาด และคุ้นเคยกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี เราแนะนำกองทุนเปิด Principal CH Tech โดยกลยุทธ์หลักยังเป็นการกระจายความเสี่ยงและลดการกระจุกตัวออกจากสหรัฐและหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐเป็นหลัก และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ